ทำไมต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายทราบไหมคะ เพราะว่าทรัพย์เวลาที่เราจะซื้อหรือจะขายเนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูง ยกตัวอย่างเช่นบ้านราคา สิบ ล้านอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เวลาที่เราจะขายขึ้นมา เราจะต้องแจ้งเรื่องไถ่ถอนไปกับทางธนาคารของเรานะคะ ซึ่งเราทำการจำนองเอาไว้อยู่นะคะ เอ่อ โดยส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะคะ ที่ ที่คนส่วนใหญ่จะจำนองแบงค์นะคะ หรือว่ายื่นกู้กับธนาคารเวลาซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนังสือสัญญาจะซื้อจะขายตัวเนี้ยเป็นเอกสารที่แบงค์ต้องการนะคะ มันแปลว่าคุณจะขายจริงๆ หรือคุณจะซื้อจริงๆนะคะ แล้วก็แบงค์ถึงจะทำเรื่องให้นะคะ แล้วก็จะใช้ process ในการดำเนินการ ถ้าเกิดเป็นการไถ่ถอนก็ประมาณ สอง อาทิตย์ สมมุติว่าเราคุยตกลงราคาเรียบร้อยกับผู้จะซื้อละนะคะ ก็พอโทรไปก็โทรไปที่แบงก์ก่อนเพื่อแจ้งไถ่ถอนนะคะ แบงก์ก็จะบอกว่าอีกประมาณ สอง อาทิตย์จะทำการไถ่ถอนได้นะคะ ส่วนผู้จะซื้อก็เหมือนกัน เอ่อ เวลาที่ผู้จะซื้อตกลงราคากับผู้จะขายเรียบร้อยแล้ว ทำหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายตรงเนี้ยให้กับแบงก์ทางที่เราจะกู้นะคะ เขาก็จะทำเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับ เอ่อ มาถ่ายรูปประเมินมาวิเคราะห์ เอ่อ โปรไฟล์ลูกค้านะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ที่ผลลัพธ์มันถึงจะออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ หรือแม้กระทั่งคนที่ซื้อสดหรือ เอ่อ โฉนดลอยก็ตามนะคะ ก็จำเป็นจะต้องวางเงินมัดจำก่อนทำสัญญาจะซื้อจะขายก่อนนะคะ เพราะว่าในวันที่ไปสำนักงานที่ดินนะคะ เอ่อ ตรงนั้นเนี่ยมันจะมี เอ่อ ทั้งฝ่ายผู้ซื้อฝ่ายผู้ขาย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กรมที่ดินนะคะ บางทีอาจจะมีญาติด้วย หรือ หรือว่าในบางโฉนดอาจจะมีเจ้าของหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางทำสัญญาจะซื้อจะขายก่อน ทำให้เรามั่นใจว่าผู้ซื้อมาโอนแน่ๆ ผู้ขายไม่เสียเวลานะคะ ลักษณะนั้นค่ะ